สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ แม่ใหญ่บ้านสวนนะคะ จะไปปลูกหอมแบ่งก่อนจะไปปลูกก็จะใส่ถุงมือก่อน เพราะว่าวันนี้ก็คงจะได้ เข้าสวนจับดินทำอะไรเยอะแยะอยู่นะคะ อุ้ยขาดแล้ว <laughs> ดึงแรงเกิน เดี๋ยวเปลี่ยนอันใหม่ มันตากแดดแม่ใหญ่แอ๊กทำตากแดดไว้มันกรอบ เดี๋ยวใส่ถุงให้เสร็จก่อนนะ ใส่ถุงมือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นหอมหัวแบ่ง หอมแบ่งนะคะ ได้มาจากในสวนนี่แหละ เพราะว่า ตอนที่เราปลูกปลูกเอาไว้กินในสวนทีนี้พอ กินไม่หมด หัว ใบเขายุบลงก็เก็บไว้ปลูกต่อนะคะ อันนี้ตัดไว้เมื่อคืน ตื่นเช้ามาก็เลย จะเอาไป ปลูกต่อ ดินก็ได้เตรียมไว้แล้ว ดินเหลือจากการปลูก หอมบัวเลยนั่นแหละค่ะ ที่มันเหลืออยู่ในกระถางไม่กี่กระถาง อันนี้เมื่อคืนเนี่ยตัดตัดสวนนี้ออก ก็ไม่ได้แช่น้ำไว้ ตื่นเช้ามา ทำงานบ้านเสร็จก็เลยจะออกมาปลูกต่อ นี่ ปลูกไว้เป็นอาหารนะเวลาว่างนะคะ หอมแบ่งปลูกไว้กินใบกินลำต้น ถ้าเยอะๆก็ กินไม่ทันถ้าหัวใบยุบออกไปก็เอาลงมาปลูกต่ออย่างนี้แหละนะคะ เก็บไว้สักประมาณหนึ่งเดือนเนี่ย ก็เอามาปลูกต่อนะคะ สามารถ เอามาปลูกได้ กินได้ทั้งใบทั้งลำ ทั้งลำต้นนะคะ ก็จะเอาไปปลูก เดี๋ยวไปปลูกกันนะคะ ได้แล้ว ยังมีกระถางที่เหลืออยู่ยังไม่ได้ปลูกนะคะ นี่ เดี๋ยวผมใส่ตัวนี้ก่อน เดี๋ยวจะปลูกง่ายๆ แบ่งฟางมาใส่ กระถางนี้เพราะว่าเริ่มติดแล้ว ถ้าเราไม่ใส่ฟางหน้าดินก็จะแห้งนะ กบไว้หน้าดินจะได้ไม่แห้ง เนี่ยก็ปลูกเลย ปลูกทิ้งไว้ อันนี้ยี่สิบวันก็สวยแล้ว ก็โตขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวอัปเดตให้ชมนะคะ เดี๋ยวปลูกอีกแถวหนึ่ง เราปลูกไว้กิน ก็ปลูกทีไหนก็ได้ ไอ้ตามปกติก็ต้องปลูกห่างๆแบบนี้ มันหอมบัวคู่ครัวไทยนะ ไม่ว่าไทยหรือฝรั่ง เขาก็ปลูกไว้กินกัน อ่ะมันเหลือก็จะเอาลงแถวนี้ ปลูกทียิบเลยนะเนี่ย มันมีเยอะก็ปลูกเยอะ มีน้อยก็ปลูกน้อย ปลูกไว้ให้พอกิน แล้วก็คุมไว้อย่างนี้แหละ อ่ะ มีบอนสีขึ้นมาด้วย เห็นไหมเนี่ย <laughs> มีบอนสีด้วย ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาน้ำรดไว้ก่อนนะ อันนี้ดินยังชุ่มอยู่นะ ช่วงนี้ฝนตกแล้ว อันนี้เป็นหอมบัวเลยที่ปลูกไว้นะคะ จากกระถางที่แน่นๆแล้วก็ปลูก เดี๋ยวรดน้ำไว้ก่อน ถ้าเราไม่รดน้ำหน้าดินจะแห้ง แล้วอีกอย่างหนึ่ง ถ้าฝนตกมานะคะ ถ้าเราไม่ใช้ฟางคลุมแบบนี้ หรือเปลือกมะพร้าว หรือใบใบไม้แห้งคลุมแบบนี้ ถ้าฝนตกมานะเห็นไหมคะ นี่ สาเหตุที่ทำให้ หอมบัวนะคะ เขา เน่าเปื่อยยุบลงไปเนี่ย เพราะสาเหตุดินเกาะข้างๆแล้วจะเกิดความชื้นเป็นระยะเวลานาน จะทำให้เกิดเชื้อรานะ หลายๆต้น เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาถ้าทำได้ก็ช่วงหน้าฝนจะเข้าหน้าฝนนี่พอปลูกปุ๊บเห็นไหมดินเยอะเลยเนี่ย ปลูกปุ๊บให้รีบคุมแบบนี้เลยเนี่ย ให้คุมดินแบบนี้เลย นี่กระถางนี่คุมทันนะ คุมทัน แล้วเกิดมาก็สวยกว่าเพื่อนด้วยนะคะ ก็ลองดูนะคะ ถ้าใครปลูกก็ลองดูทำลองดูนะคะ เผื่อจะได้ผักกินในหน้าฝนส่วนใหญ่แล้วผักคนปลูกส่วนใหญ่ทำไมถึงบอกว่า ผักเปื่อยนะคะ สาเหตุก็คือเป็นแบบนี้แหละ ก็ปลูกเอาไว้เนี่ย อันนี้ก็เป็นหอมหัวแบ่งปลูกอย่างทีเลยนะ ทั้งกิน ก็แบ่งด้วยนะคะ ปลูกไว้กินด้วย ถ้ามันเยอะเหลือเราก็ขายนะคะ มันก็เป็นบำนาญชีวิตรายวันของเราได้นะคะ นี่ อันนี้ที่เห็นเยอะๆแบบนี้เนี่ย เอามาจากแค่ กระถางปลูกไว้ใส่กระถางแบบนี้กระถางเดียวนะ แล้วพอมันยุบหัวลงไปแล้วก็ลืมดูพอมาดูอีกทีอ่ะ ก็เอามาขึ้นมาจากดินแล้วก็มาแบ่งปลูกเนี่ย ได้หนึ่งกระถางสองกระถางสามกระถางสี่กระถาง ห้ากระถางนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ปลูกเห็นไหมได้ตั้งเยอะเลยก็ขยายพันธุ์ไป นี่อันนี้ยังไม่ได้ปลูกอะไร ถ้าใครชอบการปลูกก็ ลองหามาปลูกลองดูนะคะ จะได้ไม่ต้องซื้อเขาค่ำๆมืดๆอีกสักหน่อยนี่ฝนตกไม่อยากออกไปตลาดนี่สามารถที่จะ เก็บผักผักพวกนี้เป็นอาหารในบ้านในสวนเรานะคะ แม่ใหญ่ก็ชอบปลูกนะคะ มันมีความสุขนะคะ มันเป็นงานที่ไม่เหนื่อยนะทำแค่วันละเล็กละน้อยแค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวพาชมตรงนี้ สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่แอ้กบ้านสวนด้วยนะรอติดตามชมคลิปใหม่ต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ